หลายคนบอกเศร้ามากเศร้ามาก อย่าเศร้าค่ะ ความเศร้าไม่ได้ทำให้ชีวิตใครดีขึ้น คุณผู้ชม เราโกรธได้ แต่อย่าเศร้า เพราะความเศร้าจะทำให้เราไม่มีพลัง
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเศร้า เป็นวันนั้นเป็นการนับหนึ่งของความพ่ายแพ้ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นหลายคนอาจจะมองว่าทำให้เราเศร้าก็จริง แต่ว่ามันทำให้เรา move on และมีกำลังสู้ต่อไป และมันอาจจะเป็นการในมุมมองนะแขกเหมือนว่านี่เป็นการทดสอบจิตใจของคนที่จะอยู่กับเพื่อไทยเหมือนกันว่าจะอยู่ต่อไหม จะโดนบีบอะไรอีกหรือเปล่า ก็ก็ทดสอบกันมาแล้วนี่คือบททดสอบที่เพื่อไทยโดนโดนโดนแล้วโดนอีกไง
คือ คือแขกคิดว่า คือแขกคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรต้องเศร้าค่ะ คุณผู้ชม มันค่อยๆ ทุกคนค่อยๆ แก้ผ้าทีละชิ้น เหมือนดูระบำเปลื้องผ้าเลย ถอดทีละชิ้น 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 แต่แขกเชื่อเรื่องการให้
อ่า อ่า
แขกเชื่อเรื่องการตั้งใจทำให้คนมีความสุข ทำให้คนได้รับสิ่งดีๆ
อืม
จากการกระทำของเรา
อืม อืมอืมจริงจริงแค่จิตใจดีทุกอย่างมันก็ดีตาม
คุณผู้ชม กุศลผลบุญจาก สามสิบ บาทที่ช่วยคนมาไม่รู้กี่ล้านครอบครัว มันไม่ใช่เงินทักษิณ เป็นเงิน เงิน เงินแผ่นดินก็จริง แต่มันเกิดจากวิธีคิดของคนแบบทักษิณและทีมงานและหมอสงวน คุณผู้ชมเชื่อไหม มันไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่าจิตใจที่มุ่งอยากช่วยเหลือคนน่ะ แล้วพลังงานที่ได้ช่วยเหลือคนเป็นล้านๆครอบครัว ยังไงก็กลับมาคุ้มครองเขาค่ะ
อืม